ชมยังอยู่กับดีเจเจ๊แหม่มนะฮะน้องลูกน้ำใน ห้าเช้าข่าวใหญ่นะฮะหลายเรื่องนะฮะเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องราวของการดูแลตัวเอง ทุกวันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าโอ้โหคนใช้ชีวิตกันแบบเปลืองมาก จนบางทีลืมกลับมามองสุขภาพของตัวเอง วันนี้ฮะเราก็เลยเชิญแขกรับเชิญของเรานะฮะมาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับการดูแลตัวเองแบบง่ายๆ ซึ่งบางคนมองข้ามไปนะฮะคุณธิติคุณธิติมาพรทุมพลนะฮะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญการแพทย์แผนตะวันออกนั่งอยู่กับดีเจเจ๊แหม่มแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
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 โอ้โหต้องบอกก่อนเลยว่าขอบคุณมากนะฮะที่ให้เกียรติเรา
ค่ะ
เพราะว่าเราเองอ่ะเราเป็นคนใช้ร่างเปลืองมาก
ค่ะ ค่ะ
อืม
จนบางทีแบบเราว่าเราบอกคนอื่นเนี่ยบางทีเรายังมีการละเลยตัวเองเลย เ
ค่ะ
ค่ะ
พราะฉะนั้นมันมันให้ให้ความสำคัญยังไงบ้างฮะกับเรื่องของการดูแลสุขภาพในทุกวันนี้
ค่ะ ค่ะ ก็คือในทุกวันนี้นะคะมันมีมลพิษเยอะ แล้วก็มีสารเคมีตกค้างเยอะในร่างกายพอ
อืม
คืออาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ยมันมีเคมีเยอะ
อืม
ซึ่งปกติเราดูแลร่างกายในชีวิตประจำวันเนี่ยมันอาจยังไม่เพียงพอ
ค่ะ
อืมอืม
อืม
ก็คือวันนี้ก็เลยจะมาแนะนำสมุนไพรชนิดหนึ่งที่มี
อืม
ค่ะ
สรรพคุณทั้งบำรุงร่างกายและรักษาโรคในตัวเดียวกัน
อืม
และที่สำคัญก็คือว่ารับประทานต่อเนื่องกันจะไม่เกิดสารตกค้างในร่างกาย
อืม
หรือเกิดพิษต่อตับ
อ๋อ
เนื่องจากว่ามันเป็นสารสกัดธรรมชาตินั่นก็คือเห็ดหลินจือ
ค่ะ
อืม
เห็ดหลินจือเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นราชันแห่งสมุนไพรเลยค่ะ
อืม
ฮะ
ค่ะ
ใช่ ซึ่งงานวิจัยเนี่ยออกมารองรับแล้วว่าเห็ดหลินจือเนี่ยเหมาะสำสำหรับคนที่มีอาการยังไง หรือ
อืม
ค่ะ
คนที่เป็นโรคอะไร ก็คือหนึ่งเลยคนที่เป็นโรคมะเร็ง
อืม ฮะ
อืม
สองคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง
ค่ะ
สามคนที่เป็นโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือดอย่าง
อืม
อืมอืมอืม
เงี้ยค่ะสี่สำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานห้าคนที่เป็นโรคภูมิแพ้
อืม ค่ะ
อืม
หกสำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับตับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ คือเห็ดหลินจือจะไปช่วยปรับสมดุลทำให้ร่างกายเราเนี่ยอยู่ในระดับที่ระบบไหลเวียนโลหิตไหลเวียนได้คล่องขึ้น
อืม
ระบบขับถ่าย ระบบการทำงานของอวัยวะต่างๆเนี่ยมันจะทำงานได้สมดุลและสอดคล้องกันได้มากขึ้น
ค่ะ ก็โรค
โหมัน
ใช่ค่ะ
หลัก ๆทั้งนั้นเลยนะคะ
สรรพคุณ คือสรรพคุณมันแบบ
ใช่
อืม
เยอะมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะคือเห็ดหลินจือเนี่ยมันมีสรรพคุณที่ครอบจักรวาลเลยก็
ค่ะ
เออเออ
ว่าได้และเห็ดหลินจือที่มีงานวิจัยออกมารองรับมากที่สุดก็คือเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดง
อืมอืม
ค่ะ
สายพันธุ์สีแดงทำไมถึงดีที่สุด เนื่องจากว่ามีงานวิจัยออกมารองรับแล้วว่ามันสามารถที่จะคือในเห็ดหลินจือดอกหนึ่งเนี่ยมีสารสำคัญมากที่สุด
ค่ะ
ใช่ค่ะ คือเห็ดหลินจือแดงเนี่ยมันมีสารสำคัญมากกว่าสายพันธุ์อื่นๆของเห็ดหลินจือ
อันนี้ถามนิดนึงนะฮะ
อืม
ค่ะ
คือด้วยด้วยความเป็นธรรมชาติของเห็ดเนี่ยปกติเราจะเห็นเห็ดดอกเล็กๆใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่ด้วยความที่เห็ดหลินจือเขาดอกใหญ่มากขนาดนี้มันกลายเป็นที่มาที่มันอุดมไปด้วยสารอาหารเยอะแยะอยู่ในตัวนี้เกี่ยวกันไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เกี่ยวค่ะ คือเนื่องเนื่องจากว่าถ้าเราเพาะปลูกเห็ดเนี่ยนะคะ คือเหมือนเพาะปลูกพืชต่างๆ ควรเพาะปลูกในประเทศที่มีอุณหภอุณหภูมิหรือสภาพอากาศที่เหมาะสม
อ่า
และกระบวนการผลิตที่เหมาะสมในการสกัดเอาเฉพาะสารสำคัญออกมา
ค่ะ
อย่างเช่นประเทศเกาหลีอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะ
ที่เขามีความเชี่ยวชาญในการที่จะเพาะปลูกเห็ดหลินจือแล้วก็เพาะอ่าชำนาญในเรื่องของการนำสารสกัดออกมา
อืม
ซึ่งสารสกัดเหล่านี้นะคะมันมีฤทธิ์ที่ช่วยในเรื่องของการที่จิ๋วได้เรียนไปข้างต้น
อืมอืม
ใช่ค่ะ ว่าช่วยในเรื่องของอย่างเช่นงานวิจัยออกมารองรับแล้วว่า
เออ
อ่าสารสำคัญในเห็ดหลินจืออย่างเช่นพอลิซาคาไรด์เนี่ยนะคะ
ฮะ
ค่ะ
มีฤทธิ์ที่ช่วยในเรื่องของการอ่ากระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็ง
อืม
อื
อ๋อ
ใช่ค่ะ สามารถยับยั้งการกระจายตัวของเซลล์มะเร็งได้
ม
ค่ะ
แล้วก็ยังมีสารเบต้าแคโรทีนที่ช่วยในเรื่องของการที่สำหรับคนที่อ่ะเป็นโรคเบาหวาน
ฮะ
ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดอยู่ในระดับที่สมดุลและปกติ
อืม
ค่ะ
สำหรับคนที่เป็นโรคความดันก็จะมีสารไตรเทอร์ปีนอยด์
อืม อืม
ที่ช่วยทำให้ระบบอ่าไหลเวียนโลหิตเนี่ยไหลเวียนได้ดีมากขึ้น
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือมีงานวิจัยออกมารองรับเราทั่วโลกว่าเห็ดหลินจือ
ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่
ว่าเห็ดหลินจือเนี่ยมีฤทธิ์ครอบคลุมจริงๆ
อืม ค่ะ
สำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยก็คือ
อืม
มันจะช่วยในเรื่องของการยับยั้งไม่ให้ร่างกายเราหลั่งสารที่ก่อให้เกิดอาการแพ้ออกมา
อ๋อ
อืม
คือสารฮิสตามีนอาการแพ้ก็จะน้อยลง
อ๋อ ๆ ค่ะ
และไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันทำให้คุณแพ้ได้ยากขึ้นอีกด้วย
อืม
ค่ะคือครอบจักรวาล
อืม
ใช่
เลย สามารถรับประทานควบคู่กับยาอื่น ๆ ที่ผู้ป่วยเขาทานอยู่ อย่างงี้ได้อืม
ได้ค่ะได้คืออ่าเห็ดหลินจือเนี่ยมันเป็นสมุนไพรที่มาจากธรรมชาติสามารถทานควบคู่กันได้และทานไประยะเวลานานไม่เกิดผลเสียต่อคนที่รับประทาน
ค่ะ ค่ะ
นี่เมื่อกี้ยัง
ใช่ค่ะ
อืม
คุยกันอยู่เลยว่าเราเป็นเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้อย่างรุนแรงมาก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม ๆ
แล้วก็บอกว่าไม่เคยรู้นะ คือรู้ว่าเห็ดหลินจือเนี่ยมีสรรพคุณเยอะมาก แต่ว่าช่วยเรื่องภูมิแพ้ได้เนี่ย
ค่ะ เออเราไม่เคยรู้เลยใช่
ดิฉันหูผึ่งเลยค่ะบอกว่า
ค่ะ
ไหมคะ
โอ้ช่วยทีเหอะถ้ารู้
ใช่ค่ะ
เนาะ
ว่าของดีแบบนี้คือแบบยังไงแล้วแล้วในความจำเป็นหรือว่าความต้องการของเราเนี่ยในแต่ละคนเนี่ย
ค่ะ
มีความต้องการมากน้อยขนาดไหนฮะสำหรับสารอาหารที่อยู่ในเห็ดหลินจือ
ค่ะ คือเห็ดหลินจือเนี่ยนะคะมีอย่างที่บอกว่ามีฤทธิ์ทั้งบำรุงร่างกายและรักษาโรคไปด้วย
อืม
ค่ะ
บำรุงเนี่ยก็คือว่าบำรุงให้ร่างกายทำงานสอดคล้องกันได้มากขึ้น
อืม
ฮะ
บำรุงตับซึ่งเรารู้แหละว่าตับเนี่ยมันมีหน้าที่สำคัญในการขับพิษ
อืม
ใช่ค่ะคือเรารับประทานอะไรเข้าไปเนี่ยนะคะที่เป็นยาหรืออะไรต่างๆที่เป็นพวกยาฆ่าแมลงอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
มันจะตกค้างที่ตับ
อืม
อ
ฮะ
คือเห็ดหลินจือจะไปเสริมประสิทธิภาพในการทำงานของตับให้ขับพิษได้ดียิ่งขึ้น
ืม ค่ะ
แล้วปกติร่างกายของเราเนี่ยคืออากาศที่เราหายใจเข้ามา
อืม ฮะ
มีสารเคมีอะไรตกค้างทำให้เรารู้สึกป่วยหรือเซลล์เสื่อม
อืม
อืมอืม
ทำให้เรารู้สึกไม่สดชื่นเ
อ
อืม
กิดจากการคั่งค้างของของเสีย
ืม
อืม
เห็นใช่ค่ะคือบางขั้นจะตื่นเช้าขึ้นมาไม่กระปรี้กระเปร่าเลยทั้งๆ
สะสม อย่างงี้อืม
อืม
ค่ะ
ที่เอ่อไม่ได้เป็นป่วยเป็นโรคหรืออะไรเลย
อืม
อันนี้ถามถามแทนคนอื่นนะฮะว่าคนที่มีสุขภาพทั่วๆไปโดยที่โอเคละมันอาจจะยังไม่ได้ส่งอาการใดๆก็แล้วแต่
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
แต่ว่าพอฟังปุ๊บแล้วก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันดีแบบนี้เราควรต้องกินถูกไหม
ใช่ค่ะถูกต้อง
นั่นแปลว่าเขาเหมาะที่จะหยิบมากินโดยอาการปกติหรือเปล่าฮะหรือว่าต้องเหมาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องมีโรคอะไรอย่างงี้ใช่ไหม?
สำหรับผู้ป่วยอย่างเดียว
ไม่ไม่จำเป็นเลยค่ะเพราะว่าอย่างที่จิ๋วเรียนไปว่าคือเราป้องกันเราสามารถป้องกันได้และ
อืม ค่ะ
เออ
สามารถช่วยบำรุงได้ก่อนที่มันจะเป็นโรคและพอวันหนึ่งที่คุณอ่ะป้องกันตัวเองดีแล้วนะคะคือร่างกายเราก็จะไม่ผุดโรคออกมา
อ๋อ อืม
อืมอืม
ใช
ค่ะอืมที่เห็นใหญ่
อืมอื่ม
ๆ นี่คือของจริงทั้งนั้นที่
ของจริงค่ะแล้วเป็นสายพันธุ์สีแดงที่อ่ามี
ค่ะ
อืม
การเพาะปลูกและนำเข้ามาจากเกาหลี
<chuckles>
เนี่ย
ค่ะ
โอ้โหกลิ่นแบบกลิ่นได้ใจมากกลิ่นรู้เลยว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม ๆ ๆ
นี่คือ
เห็ด
ดูจากทีวีเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าคืออันนี้เห็ดจริงๆเลยนะฮะ
ค่ะ อืม
เกิดมาเพิ่งเคยจับในตัวจริงเนี่ยนะฮะ
ใช่ไหมคะหลินจือเนี่ย
ค่ะ
เออนะเห็นบอกว่าช่วยเรื่องของระบบประสาทด้วยใคร
อืม
ใช่ค่ะ
ก็ตามที่ต้องคิดต้องทำงาน
อืม
ใช
หนัก่ๆต่อให้บางทีคุณนั่งอยู่เฉยๆอะแต่สมองคุณทำงานอันนี้ก็ก็
ค่ะ อืม
ช่วยได้ค่ะ
ช่วยเรื่องเรื่องของระบบสร้างเซลล์ระบบประสาทใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
เออ
ถูกต้อง
ทีนี้ถามว่า คนที่สนใจเนี่ยนะฮะหรือว่าใครที่อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยนะฮะมีมี call center หรือว่ามีอะไรไหมฮะ
มีค่ะคือว่าใครที่สนใจนะคะสามารถโทรไปสอบถามข้อมูลก่อนได้เกี่ยวกับเห็ดหลินจือนะคะก็คือว่าที่
อืมอืม
ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า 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 หรือใครที่มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับโรคมะเร็งภูมิแพ้ความดันโลหิตสูงไขมันอุดตันในเส้นเลือดและเป็นโรคเบาหวานอย่างเงี้ยสามารถโทรไปสอบถามเพิ่มเติมก่อนได้นะคะว่าสามารถรับประทานยังไงรับประทานได้ไหมอะไร
อืม อืม
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเบอร์ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะฮะศูนย์
อืม
ใช่ค่ะ
สอง สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า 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 ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า เก้า เก้าอย่างน้อยที่สุดก็เนาะไปคุย
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ก่อนเราจะได้รู้ว่าเอ๊ะเรา
ใช่ค่ะ
อืม
มีปัญหาเรื่องไหนต่อให้เรามีอย่างที่บอกอะบางคนไม่เคยรู้เลยว่าสุขภาพเรามีปัญหาอะไร
ใช่
ใช่
ค่ะ
จนมารู้อีกทีหนึ่งวันหนึ่งก็เป็นโรคไปแล้วเ
เป็นไปซะละอืม
ใช่ค่ะ
พราะฉะนั้นบางทีการสะสมสิ่งที่มันเป็นของดีๆหรือว่าสรรพคุณที่มาจากเห็ดหลินจือมันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับสุขภาพเราไหม
ใช่ค่ะ คืออย่างที่บอกค่ะว่าเห็ดหลินจือมีทั้งวิตามินแล้วก็แร่
เออ
ค่ะ
ธาตุแล้วก็สารที่สามารถช่วยบำรุงร่างกายและป้องกันโรคได้อีกด้วยคือมันครอบคลุมและอีก
อืม
อืมอืม
อย่างการที่คุณกิน การกินที่คุณกินธรรมชาติเนี่ยนะคะมันไม่เกิดส่งผลเสียตามมาในอนาคต
อืม อืม
ค่ะ
มันเป็นการดูแลก่อนที่เราจะเป็นโรค
อืม
เดี๋ยวก่อน
ได้ด้วย
ฉันไม่อยากแก่กินได้ไหม
<chuckles>
ได้ค่ะ
นอกจากภูมิแพ้แล้วอีฉันเป็นโรคไม่อยากแก่กินได้ไหม
เออชะลอได้ไหมคะ
ได้ก็คืออย่างที่บอกค่ะถ้าร่างกายเราไม่เก็บเก็บกักเก็บของเสียเอาไว้
ช่วยไหม เออเออ
เซลล์ที่แทนที่มันจะเสื่อมมันก็ไม่เสื่อมก็คือหมายถึงคุณจะแก่ช้าลง
อ่า เพราะฉะนั้นลองดูนะฮะโทรศัพท์ไปสอบถามได้นะฮะข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะเบอร์ขึ้นอยู่ที่หน้าจอเลยวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
น้ำอยากแก่ไหม
ค่ะ ไม่อยากเจ๊เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปนี่ทั้งทั้งดอกเลยนะใหญ่มาก
ไม่อยากแก่กินเดี๋ยวกิน เออ